สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักทุกท่าน วันนี้พาท่านมาเที่ยวพฤกษาตะวันออก ครั้งที่ สิบหก ที่ศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะครับ หน้าศาลากลางวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ไปดูพันไม้กันเลยนะครับ โอ้โห มาเยอะมากเลยครับ ไปดูกันนะครับ ผมเข้ามาในงานแล้วนะครับ ดูมะม่วงโอ้โห เดี๋ยวท่านจะเห็นนะครับว่าต้นไม้แต่ละร้านเนี่ยมาจากหลายหลากนะครับ นี่มะม่วงโอ้โหเจ้าของไม่อยู่เดี๋ยวเราไปเด็ดดีกว่า นี่โอ้โห ดู มะม่วงอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ก็พันไม้ฝรั่งก็มีอันนี้ฝรั่งนะ ฝรั่งฝรั่งหงเป๋าสือนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านไปดู ทีละฝั่งดีกว่า เพราะว่า สับไปสับมาเดี๋ยวงงนะครับ นี่ท่านดูยี่เอ่อ ดูนะครับ ตาลายเลยครับดูครับ มะม่วงขุนศรีนี่อร่อยมากมะม่วงขุนศรีแล้วก็มีขายคูโบต้าด้วยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ รับรองท่านจะต้อง ชอบใจแน่นะครับ มีเมล็ดพันธุ์นี่ครับมีคูโบต้าด้วยขาย ขายเครื่อง ขายขายรถไถแล้วก็ยังมีโดรนด้วยนะครับ โดรน โดรนตัวนี้ไว้ปลูกต้นไม้นะครับ เอาไว้ฉีดยานะครับ ไปเลย เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ละร้านเยอะแยะไปหมดเลย นี่ดูผมจะพาท่านชมนะครับ ว่า ต้นไม้มีทั้งหมดกี่ร้านให้ท่านนับ ไปดู ดูดีๆนะครับ ดูดีๆ เห็นไหมครับ ของเยอะแยะไปหมดเลยดูสิครับ ฝรั่งหงเปาสือ คืออะไรเนาะเงาะโรงเรียนขนุนทองประเสริฐ ตะลิงปิงมะตุมแขกมะม่วงเบามะม่วงขุนศรีมะม่วงขุนศรีนี่ผมเคย กินและอร่อยนะครับ อันนี้ก็สวนโสภาพันธ์โอ้บ้านแพ้ว แจ๋วจริงๆเลยโอ้โห ทุเรียนหมอนทองเสริมราก มะม่วงแดงจักรพรรดิผมว่าต้องเดินเร็วๆเพราะว่า เดี๋ยวไม่หมดนะครับเยอะจริงๆงานนี้ใหญ่มากเลยนะครับเพราะมี ร้านค้ามาแบบเต็มที่เลยนะครับ มาจากทั่วทุกสารทิศเลยและนี่ก็คือตะบองเพชร แล้วนี่ก็เป็นร้าน สแกนวิลเลียส้มเม่น โอ้ดูต้นไม้สวยๆอุ้ยฝรั่ง ขออภัยครับ มะพร้าว โอ้ดอก ดอกบัวสวยมาก งานพฤกษาตะวันออกที่จังหวัดชลบุรี งานใหญ่นะครับ ใหญ่มากๆเท่าที่ผมเห็นเดี๋ยวผมให้ดูทีละฝั่งนะครับ อันนี้ก็มีดนะครับมีดเยอะแยะเลย เกี่ยวกับเกษตรนะครับแล้วดูทางนี้ นี่ผมจะถ่ายทีละอย่างก็น่าจะถ่ายไม่หมดนะครับ ท่านมาเที่ยวเองดีกว่า งานมีไปถึงวันที่ยี่สิบแปดมกราคมนะครับ นี่ท่านดูพันไม้เยอะแยะเลยนะครับ ดูไม่หวัดไม่ไหวเลยครับดูสิครับท่านดู กุหลาบพันเตี้ยเดซี่โอชื่อแปลกๆนะครับ นี่ พันไม้ ถ้าท่านอยากจะหาอะไรมาหาที่นี่เลยนะครับที่นี่จะมีครบเลยนะครับดูสิครับท่าน กุหลาบก็มี ลำไยเพชรน้ำเอก ผมว่าผมดูแล้วละลายตาไปมากเลยนะครับ นี่แก้วพวงดวงใจหอมเจ็ดชั้น กระเทียมเถาเนี่ยชื่อแปลกๆนะครับ ผมไม่ใช่นัก ปลูกต้นไม้แต่ว่ารู้ว่า ต้นไม้ชื่อแปลกๆยี่โถแคระอย่างนี้ รักแรกพบอย่างนี้ ฝั่งนู้นยังมีอีกนะครับฝั่งซ้ายโทษที เห็นไหมครับผมเดินเข้ามา กวักมรกตดำกระเทียมเถา มะลิลามาการเร็ตคัสเตอร์ชบาคาเนชั่น โอ้ เดี๋ยวนี้มีพันไม้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับดู แล้วนี่ก็เป็นแบบเหมือนกับพวก ห้อยๆนะครับสวยมากเลยครับดอกไม้ใบไม้ แล้วมาดูอันนี้มาดูอันนี้ อันนี้ ต้นไม้แคะนะครับ ต้นไม้แคระโอ้ตัวนี้น่าจะ หลายตังค์นะครับเห็นไหมสวยมากเลยครับดู อันนี้ถ้าปลูกเป็นสวนนะ เดซี่เขาบอกเดซี่นะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆงานใหญ่มากเลยนะครับดู เดี๋ยวผมให้ท่านดูต้นไม้เสร็จผมจะให้ท่าน ดูร้านค้านะครับ อันนี้เกี่ยวกับออคิดนะครับ กล้วยไม้ เอ็ม ยู ออคิดนะครับ นี่ช้างพลายช้างการ์ตูนช้างห้าสิบแต่เบียร์ช้างไม่มีนะครับ นี่มาอีกแล้วต้นไม้ต้นไม้เยอะจริงๆนะครับ
เป็นเบาหวานมาตรงนี้เลยครับ
พฤกษาตะวันออก อันนี้ปุ๋ยชวนชมอันนี้ อันนี้เขาเรียกต้นชวนชมแคระสวยมาก
เป็นต่อมลูกหมากปัสสาวะบ่อยๆปัสสาวะไม่สุดมาเลยครับ
อ๋อนี่ก็มีเบาหวานความดันไขมันในเลือดนี่มีขายยา
ถ้าหน้าไม่ใสเป็นคนขายเนี่ยมานี่เลยตัวนี้เลย้เซรั่ม
โอ คนขายหน้าใสมากเลย ผมก็เป็นต่อมลูกหมากอยู่ <laughs> กินยาอยู่โอเค
นี่เนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์รับรอง ต่อมลูกหมากเก่งมาก
มาเที่ยวงาน
ภูมิแพ้
มาเที่ยวงานพฤกษายังมี ยารักษาโรค
สุดปัสสาวะกระปิดกระปอยมาเลย
ด้วยนะครับดีมากอันนี้คือ เนี่ยท่านดูต้นไม้แปลกๆนะครับสวยทีเดียว กระบองเพชรเล็กๆเนี่ยเอาไว้ประดับนะครับ งดงามอย่างยิ่งเลย
แจกฟรี
อันนี้ก็คือกระบองเพชรเล็กๆน่ารักมากเลยกุหลาบกุหลาบ โอ้เดี๋ยวผมเดินจนหมดนะครับไม่ต้องกลัวผมจะเก็บภาพให้ท่านชม และดูต้นนี้ต้นนี้นี่ต้นนี้ เห็นไหมครับต้นนี้ สวยมากเลยครับเอ้ยเขาเลี้ยงกันยังไงวะ เลี้ยงเก่งมากเลยนะครับดูสิครับนี่ นี่ต้นเขาเรียกอะไรวะ ไอ้นี่ก็ ดูท่านดูดอกนี้สวยมากเลยนะ พญานาคราช โอ้โหเยอะจริงๆนะครับหลากหลายตาแล้วดูต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้สิครับนี่ท่านดูแปลกไหมครับ โอ้แปลกมากเลย นี่จิกน้ำแคระไอ้ชื่อแปลกดีเนาะ ผู้จอมพล ยี่หุบสวรรค์ชื่อแปลกเลยนะครับท่านดู ตาเบบูย่านี่เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่าชื่อมันแปลก นี่ถ้ามาที่นี่นะครับตะวันออก พฤกษาตะวันออกชลบุรี วันนี้เริ่มนะครับวันนี้วันที่สิบเก้า มาผมเดินจนเกือบสุดเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับยาวแค่ไหนท่านดูเอาเองสวนลุงหมู มะยงชิดท่าอิฐโอ้โหผมเดินจนสุดเลยนะครับดูสิครับ ตอนนี้ก็มาสุดแล้วเดี๋ยวผมเดินดูอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวไปเดินดูทุกๆจุดทุกๆมุมเลยนะครับเอาหลายๆ หลายๆ อี พี นี่ ตรงนี้ก็มีขาย ของน่ารับประทานนะครับ แล้วนี่ก็เป็นต้นไม้กวักมรกตด่างนางพญา โอ้อันนี้น่าเอาไปปลูกนะครับ เงินเต็มบ้านเลยนะครับ นี่เงินเต็มบ้านแล้วซื้อไปเงินแล้วก็จะเต็มบ้านเลยนะครับ มีประกาศนียบัตรด้วยร้านนี้ นี่ โอ้โห ตัวอย่างปุ๋ยกุหลาบ ท่านมาชมดีกว่านะครับ มันเยอะจริงๆในวันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้วันแรกนะครับ เดี๋ยวถ้าหมดแล้วท่านจะเสียใจนะครับ มาการเร็ตนะครับ มาการเร็ตคืออะไรนี่คือมาการเร็ต โอ้สวยครับเขาผสมขึ้นมา สุดยอดเลยนะครับ ดู ตรงนี้ก็เป็น เครื่องประดับ สำหรับสวนนะครับ อันนี้ก็ กระบองเพชรอีกแล้ว แล้วนี่ก็ร้าน ไบโอยูแลบ ตัวเล็กๆน่ารักเลยนะครับ อ้าวคนมารุมซื้อของกินกันแล้ว ว่านหางจระเข้อันนี้ อันนี้น่ารับประทานเลยครับ ว่านหางจระเข้ ปุ๋ยบัวสามห่อห้าสิบเป็นยังไง ปุ๋ยบัวก็มี พระพุทธรูปก็มี ดอกไม้อันนี้สำหรับตกแต่ง ในห้องน้ำได้นะครับ เพราะไม่ต้องรดน้ำ ผมเดินจนหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะเดินให้ทุกซอกทุกมุมเลย นี่ตรงนี้ก็ ยังคงเป็น อย่างนี้เขาเรียกว่า กระบองเพชร อ่าตรงนี้ก็มาถึงร้านค้าแล้วนะครับน้ำผึ้งป่าแท้ อันนี้ร้านค้าของกินนะครับ ร้านนี้โหกลิ่นหอมเลยนะครับ ตรงนี้คือหลังเวทีที่ผมเดินอยู่ ซึ่งวันนี้ก็จะเปิดนะครับ หลังเวทียังประดับด้วยความงดงาม เห็นไหมครับ วิวสวยนะครับอันนี้วิวจริงนะครับไม่ใช่วิวปลอม ขีนถ่ายตรงนี้ โอ้โหงามจริงๆเลยครับดู นี่ตรงนี้ก็เป็น ยูนิฟ นะครับ กระเทียมกระเทียมอ๋อเรากินกระเทียมนะครับ ที่ตรังไม่มี ที่กระบี่ไม่มีนะครับ กระบี่ไม่มีกระเทียมกินนะครับ ที่เขาบอกว่ากระบี่ไร้เทียมทาน อันนี้ก็คือสตรอสตรอเบอรี่พันหวาน นี่สตรอเบอรี่นะครับอย่าลืมมาทานกัน ที่งานพฤกษาตะวันออก นี่ครับตอนนี้โอ้โหร้านเยอะจริงๆนะครับ สวนลุงเดช สวน การเวลาการ์เด้นนะครับโอ้ อันนี้ก็สวนสมชายพันไม้ พันไม้แปลกๆนะครับ อันนี้รักแรกพบนะครับ แม่ผมน่าจะซื้อไปปลูกสักต้น จะได้รักแรกพบนะครับ นี่คือร้านอะไร ไร่อะไรเขาเขียว ชมจนเพลินแหละครับท่านครับ แล้วนี่คือต้นอะไร ต้นปูเล่เนี่ยผมบอกแล้วว่าชื่อมันแปลกมากเลย ปูเล่ ห้าสิบบาทท่านดูโอ้โหเหมือน พันไม้เมืองหนาวเลย ส้มโอทับทิมสยามสะเดามันทวาย ละมุดก็สวยมาเลยชื่อแปลกๆนะครับ ผมว่าท่านดูจนเพลิน นี่เฉพาะต้นไม้นะครับที่ท่านท่านเห็นไหมครับปุยฝ้าย มะปรางหวาน แดงสุริยานี่คือขนุนนะครับโอ้ขนุน ขนุนอร่อยนะครับ นี่เมล็ดแล้วนะครับ นี่ผมเดินจนสุดแล้วเนี่ย คนละฝั่งนะครับดูครับ สุดยอดจริงๆเดี๋ยวดูอีกฝั่ง นี่ฝั่งนี้ยังมาไม่หมดยังไม่หมด นี่เฉพาะต้นไม้นะครับที่ผมให้ท่านได้ชมวังฟ้าก็ใช่นะ ท่านดูลูกนี้สิครับอะไรไม่รู้ใหญ่มากเลย โอ้ละมุดละมุด สาลี่สามลูกโลโอ้โห เหลือเชื่อเลยนะครับ นี่พริกกะเหรี่ยงก็มีวาสนาเก้าชั้น การประกวดผล ผลผลิตทางเกษตรอัตลักษณ์ผลไม้ไทยปีสองห้าหกห้า สวนตาตึงนครนายกโอ้นครนายกดู เราดูสิครับนี่ ผมว่ามันยาวพอนะครับนี่ท่านดูดอกไม้แปลกๆเห็นไหมครับ พวงครามขาวจิกอิน โอ้โหผมว่ามันเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็มีผักผักอันนี้ผักด้วยนะครับผัก ส้มจี๊ดไผ่แมวบานชื่นกระดุมทองพริกหอมสวนครัวจิงจูฉายนะครับสละแหน่ ไร่เม็ดทูนเก้าอันนี้น้ำมนต์พันไม้ปลาจีนบุรี ปลาจีนนี่มีแหล่งไอ้นี่เยอะนะครับ นี่ครับมะนาวบ้านแพ้วปลาจีนมีต้นไม้ใหญ่ๆสำหรับปลูก ไปอันนี้นะครับโอ้ผมยังเห็นอยู่ข้างหน้าอีกตั้งเยอะเลยนะครับดูสิครับ มั่งมีนะต้นไม้มั่ง มงคลมั่งมีนะครับดู เดี๋ยวเราซื้อไอ้ไอ้ไอ้อะไรปลูกแล้วรวยหรืออะไรเนี่ยอันนี้ต้นนี้ต้นหนึ่งรับรองตอนนี้รวยแน่เลย จะได้พาอ่า เอฟ ซี ผมมาเที่ยวได้นะครับ ท่านดูต้นไม้ยังอีกเยอะ นี่เข้าไปสิบสี่นาทีแล้วยังไม่หมดเลยครับท่านดู อะโวคาโดนะครับโอ้โห เมื่อก่อนนี้ต้องซื้อจากออสเตรเลียเดี๋ยวนี้ไม่ต้องนะครับ กุหลาบตอป่าโอ้โหชื่อแปลกๆนะครับ ท่านดูดูนะครับ ท่านดูต้นนี้ดีกว่าต้นนี้อะไร เห็นไหมครับเอ๊ะนี่มันอะไรเนาะ ฮะ แม่ลูกดกเหรอ โอ้โห โอ้โหมะนาวมะนาวน่ากินมากเลย อันนี้ส้มนะครับดู เนี่ยงานพฤกษาตะวันออกจังหวัดชลบุรี เป็นงานที่ใหญ่มากเลยนะครับนี่นี่นี่มี อ่ากินอันนี้น้ำอะไร โอ้แล้วนี่ก็เป็นสำหรับ สำหรับทำสวนนะครับดู อันนี้ก็ ต้นอะไรไม่รู้น้ำองุ่นอ๋อนี่ต้นองุ่นใช่ไหม อ๋อดูทำสะอาดสะอ้านน่ารับประทานมากเลยเนาะ ผ้าก็ยังมีโอ้โหดูผ้า แล้วนี่ก็ต้นไม้ยังไม่หมดนะครับที่ผมถ่ายท่านดู ยังมีอีกเดี๋ยวถ่ายให้หมดแล้วเดี๋ยวไปถ่าย ผมจะให้ท่านชม กล้วยไม้นะครับเดี๋ยวเอาเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน ผมว่ายังอีกเยอะเลยนะครับ นี่ผมจะเริ่มต้นตั้งแต่ ร้านนี้เป็นต้นไปนะครับ นี่อันนี้ก็กุหลาบ นี่ช็อกโกแลตนี่กัญญาพันไม้นะครับ หอมทองหอมทองนี่คือกล้วยใช่ไหม กล้วยหอมเป็นสีทอง อันนี้ต้นคริสต์มาสใช่ป่ะไม่รู้ไม่แน่ใจ เพราะผมไม่ชำนาญ นี่คือกล้วยไม้ โอ้โหกล้วยไม้สวนชื่นเจริญ ร้านนี้ก็ ผมท่านมาดูนะครับเพลินมากเลยนะครับ อันนี้เนียมหอมอันนี้สวนอนันต์พันไม้ มะนาวคาเวียร์มะนาวแป้นโอ้โห แต่ละร้านนี่งามๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ๋ยข้างหลังยังมีต้นไม้ท่านดูสิครับ นี่เห็นไหมครับท่านดูโอ้โห เดี๋ยวนี้ปลูกไม้กันเก่งมากเลยท่านดูนะครับ เห็นไหมครับเขาปลูกเขาเลี้ยงกันได้ดีมากเลย โรสแมรี่เป็นยังไงเนาะ ดอกคาเมเลีย แก้วนครพวงเงิน แก้วมรกตโอ้โหท่านดู นี่จะยี่สิบนาทีแล้วยังไม่หมดนะครับ เพราะว่ายังมีกล้วยไม้อีก ชุดหนึ่งที่เขามาโชว์เดี๋ยวผมให้ท่านได้ชม เพลินมากเลยนะครับท่านดู อันนี้ฝรั่งนะครับชลบุรีก็มีฝรั่งนะครับฝรั่ง หนองข้างคอกชื่อดังอร่อย นี่วไลกรวไลพรพันไม้ โอ้โหพันไม้ งามๆทั้งนั้นเลยนะครับ อย่าลืมนะครับมาเที่ยวนี่พันไม้หมดแล้วนะครับ แต่ข้างหลังผมมีแต่ว่ามันยาวไปเดี๋ยวท่านดูแล้วจะ เบื่อซะก่อนมาเที่ยวชมเลยนะครับ นี่ก็ สำหรับงาน ไปประดับสวนหรือประดับ ห้อง อที่วางมีดวางอะไรอย่างนี้นะครับนี่ก็คือร้าน ต้นไม้อีกร้านหนึ่งนะครับมา ชมพู่มะเหมี่ยวมะกรูดบ้านแพ้วโอเคนะครับผมให้ท่านชมบรรยากาศ งานพฤกษาตะวันออกอย่างเท่านี้นะครับอันนี้เฉพาะต้นไม้นะครับเดี๋ยวผมจะไปพาไปชม อย่างอื่นที่ขายของเป็นไม่ใช่พันไม้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ